ทุกคน ไปได้ข้าวโพดหวานมาแบบป้ายเหลืองลดราคาเลยเดี๋ยวชวนพี่ชาญไปทำบวชข้าวโพดกินกันดีกว่าพี่ชาญพร้อมยังไปบวชข้าวโพดกันกินกันดีกว่าไป
ก็ยังไม่เข้าสาเลยบวชอะไรกิน
ไม่ใช่ <laughs> นี่ได้ข้าวโพดหวานนี่ป้ายเหลืองด้วยมา
ไปเหลือง
ไปเลยมาฝานมาเลยเร็ว
อยากได้ป้ายแดงอ่ะ
โอ้ยอย่าป้ายเหลืองเขาลดราคาไงมาเอาไปเร็วฝานเลย
อ๋อ ไปเดี๋ยวไปทำกัน
ฝาน
ไอ้เส้นๆนี่ติดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับเขาเรียกอะไรแล้วเนี่ยผมลืมแล้วไอ้เส้นๆข้าวโพดเนี่ย เราจะพาข้าวโพดไปบวชกันนะครับวันนี้นะครับจะแห่กันหน้ากัน
นี่
ก็ที่เหลือผมก็มาช้อนมาขูดนะครับเพื่อในน้ำในเข้มข้น เวลาเราบดข้าวโพดน้ำมันจะได้เข้มข้นด้วยนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำ บดกุ้งน้ำทีครับผมใส่3ถ้วยตวงนะครับ ใส่ไปเลยครับผมจะใช้ไฟกลางๆนะครับเผื่อไม่ให้กะทิผมแตกมันนะครับใส่น้ำตาลมะพร้าวนะครับ100 กรัมใส่ลงไปเลยนะครับ น้ำตาลทรายเนี่ยผมจะใส่3ช้อนโต๊ะนะครับ ผมใส่เกลือไป1ช้อนชาด้วยนะครับเพื่อความกลมกล่อม รสชาติเนี่ยความมันความหวานนี่เพื่อนๆก็ไปปรับเปลี่ยนเอาเองนะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน นะครับน้ำกะทิเราร้อนแล้วก็ใส่คงไปเลยนะคงผมจะไม่ใส่น้ำนะครับผมชอบรสชาติเข้มข้น
เน้นกะทิว่างั้นใส่กะทิตั้ง3ถ้วยตวงนะคะ
ก็เหลือร้อยข้าวโพดสุก หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ถูกใจใจหวานอีกแล้ว
กระทะน่าเอ็นดูอีกแล้ว
ครับเสร็จแล้วครับบดกง ครับผมเสิร์ฟเลยครับ ถ้าจ่ายรวยเลยก็ใส่เหรียญตักยุ่มด้วยนะครับผ่านเลย ตัวใหญ่ที่กองจาน ง่ายๆนะครับบดข้าวโพด นะครับได้เลือกได้ยามวันนี้ นะครับ บดข้าวโพดตักทีก็ต้องดูเลือกดูยามนะครับเพื่อนๆนะครับยามที่ว่าเราอยากจะกินน่ะ ยามนั้นแหละครับ
โอ้ยอย่าเน้นโอ้โหเน้น